ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อำเภอบึงบูรพ์ บ้านโนนลาน และวัดโนนลานค่ะ หมวด 1 ข้อมูลพื้นฐานหมู่บ้าน บ้านโนนลานหมู่ที่ 1 เป็นหมู่บ้านรักษาศีล 5 ต้นแบบระดับอำเภอ มีประชากรชายจำนวน 101 คน หญิงจำนวน 98 คน รวมจำนวน 199 คน ครัวเรือนจำนวน 49 หลัง ผู้ใหญ่บ้านคือนายสมชัยวงศ์คำจันทร์ ประชาชนส่วนใหญ่มีอาชีพหลักคือทำนา และอาชีพเสริมคือปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ และทำอุตสาหกรรมในครัวเรือน บ้านโนนลานจำนวน 3 หมู่บ้าน ทำนาปรังจำนวน 870 ไร่ พืชที่ปลูกได้แก่ มันสำปะหลัง ยางพารา เป็นต้น วัดโนนลานเป็นวัดประจำหมู่บ้าน มีเนื้อที่ 7 ไร่ มีอาคารดังนี้ อุโบสถ ศาลาการเปรียญ กุฏิสงฆ์ และศาลาอเนกประสงค์ ปูชนียวัตถุมีพระประธาน พระพุทธชินราช และพระพุทธรูปไม้ เจ้าอาวาสคือ พระครูบูรพาสุตาภรณ์ เจ้าคณะตำบลเปาะบึงบูรพ์ บ้านโนนลานได้จัดโครงการและกิจกรรมดังต่อไปนี้ค่ะ โครงการหมู่บ้านสีขาว ลดละเลิกยาเสพติดอบายมุข โครงการหมู่บ้านช่อสะอาด ความสุจริตโปร่งใส การขยายผลศูนย์เรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริระดับอำเภอ สู่หมู่บ้าน ตำบล อำเภอบึงบูรพ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ มีโครงการหมู่บ้านวัฒนธรรม บ้านโนนลานมีคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้าน หรือกทบ มีเครือข่ายจิตอาสาพัฒนาสังคม มีการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และป่าชุมชน มีคณะกรรมการจัดการป่าชุมชน และสมาชิกป่าชุมชนค่ะ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านโนนลาน ร่วมกันพัฒนารักษาสิ่งแวดล้อม มีโครงการเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่เพื่อจำหน่ายและทำอาหารกลางวัน ได้จัดกิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้การเกษตรภายในชุมชน มีกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาวัดโนนลานของโรงเรียนบ้านโนนลาน เข้าร่วมโครงการถนนสายวัฒนธรรมของอำเภอบึงบูรพ์ และเข้าร่วมโครงการหิ้วตะกร้านุ่งผ้าไทยไปตลาดตักบาตรทำบุญค่ะ รางวัลเกียรติคุณที่หมู่บ้านได้รับในรอบ 3 ปีมีดังนี้ 1. รางวัลผู้ใหญ่บ้านดีเด่นชั้นที่ 2 2. อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านดีเด่น 3. บ้านโนนลานเป็นหมู่บ้านรักษาศีล 5 ต้นแบบระดับอำเภอ 4. รางวัลรองชนะเลิศ อันดับ 1 ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนหญิงดีเด่นระดับจังหวัด 5. รางวัลชนะเลิศ ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนหญิงดีเด่นระดับจังหวัด และ 6. สตรีต้นแบบด้านการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารค่ะ บ้านโนนลานไม่มีคดีความ ไม่มียาเสพติด ไม่มีการทะเลาะวิวาท ไม่มีผู้ป่วยติดเตียง ไม่มีการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร และไม่มีผู้อยู่คนเดียวค่ะ หมวด 2 กิจกรรมการส่งเสริมการรักษาศีล 5 ของหมู่บ้าน กิจกรรมการรักษาศีล 1 ได้แก่ ชาวบ้านมีการแต่งตั้งคณะกรรมการส่งเสริมความสามัคคี และคุ้มครองสิทธิชุมชน มีการกำหนดเขตอภัยทานของหมู่บ้านภายในวัดโนนลาน มีกิจกรรมปล่อยนก ปล่อยปลา ปล่อยเต่า ให้กลับคืนสู่ธรรมชาติ และจัดกิจกรรมไถ่ชีวิตโคกระบือค่ะ กิจกรรมการรักษาศีล 2 ได้แก่ มีการตั้งคณะกรรมการชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบ มีกิจกรรมส่งเสริมสัมมาชีพ และกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียง บ้านโนนลานเป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านที่น้อมนำแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน จนสามารถปลดหนี้ มีเงินเหลือออม ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นค่ะ
หาเห็ด เห็ดขุนดง
ออกจากนี้ก็จะไปงมหอย
ออกจากนี้ก็สิไปงมหอย ไปหาเห็ด ไปใกล้ๆ นี่
มันบ่มีบ่ ได้บ่ บ่เลงติไหล
กิจกรรมการรักษาศีล 3 มีการตั้งคณะกรรมการส่งเสริมครอบครัวสัมพันธ์ของหมู่บ้าน มีการจัดกิจกรรมป้องกันความรุนแรงในครอบครัว จัดกิจกรรมโรงทานเนื่องในงานมหาสังฆทาน และจัดโครงการวัยเรียน วัยรุ่น วัยใส ไม่เสพ ไม่ท้อง ไม่ติดเกม โดยองค์การบริหารส่วนตำบลเปาะค่ะ กิจกรรมการรักษาศีล 4 บ้านโนนลานมีการตั้งคณะกรรมการไกล่เกลี่ยความขัดแย้งในหมู่บ้าน ชุมชนมีการบริหารจัดการแบบบวร บ้าน วัด โรงเรียน โรงเรียนบ้านโนนลาน นำภัตตาหารเพลไปถวายพระที่วัดอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ชุมชนมีวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตย คารวธรรม สามัคคีธรรม และปัญญาธรรมค่ะ กิจกรรมการรักษาศีล 5 บ้านโนนลาน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการป้องกันยาเสพติดในหมู่บ้าน มีกิจกรรมเดินรณรงค์ป้องกันปัญหาไข้เลือดออก และเดินรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติด ได้จัดโครงการกีฬาต้านยาเสพติด โดยองค์การบริหารส่วนตำบลเป๊าะ ณ โรงเรียนบ้านโนนลานค่ะ หมวด 3 กิจกรรมการส่งเสริมวิถีวัฒนธรรมชาวพุทธ กิจกรรมประเพณีวัฒนธรรมทางพระพุทธศาสนา ได้จัดกิจกรรมดังนี้ โรงเรียนบ้านโนนลานได้ศึกษาพระพุทธศาสนาทุกวันศุกร์โดยพระอาจารย์จากวัดโนนลาน กิจกรรมมหามงคลตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง วันเฉลิมพระชนมพรรษา เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2563 โครงการสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในวันมาฆบูชา โครงการส่งเสริมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา โรงเรียนบ้านโนนลานทำบุญตักบาตรโรงเรียนในช่วงเทศกาลวันเข้าพรรษา โรงเรียนบ้านโนนลานร่วมงานกฐินวัดโนนลาน กิจกรรมเวียนเทียนเนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา การบรรยายธรรมในงานบุญมหาสังฆทาน และโครงการร่วมปฏิบัติธรรมของผู้สูงอายุ และสภาวัฒนธรรมตำบลเป๊าะค่ะ ประเพณีและอัตลักษณ์ที่โดดเด่นของหมู่บ้าน ได้แก่ งานบุญมหาสังฆทานประจำปี 2563 ที่ผ่านมา มีผู้มาร่วมงานจำนวนมาก มีการเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน ในงานวันผู้สูงอายุ ด้านอาชีพได้แก่ การผลิตพรมเช็ดเท้า การทอผ้าขาวม้า ส่วนด้านภูมิปัญญา เช่น สมุนไพรค่ะ
นั่นกกหน่อแมว โอ้ กกหยังเขาเอิ้น
เป็นยาฝน
ต้นนี้ฝนใส่น้ำบักนาว น้ำหน้าก็ได้
คือบ่จอย
ฮะ
นี่เรียกต้นนี้หยัง ตัวน้อยๆ นี่บ่ได้
ที่ชาวบ้านเพิ่นว่า ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นแนะนำว่าเป็นฮากหุ่นไฮนะครับ ฮากนี่สิหาได้ยากนะครับ เดี๋ยวนี้มันสิสูญพันธุ์ไปแล้ว เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเฮาได้เฮ็ดไร่ไถนานะครับ ต้นนี้เพราะว่ามันออกฮากเดียวนะครับ ฮากยานี่สิออกฮากเดียวนะครับ ที่มาต้มกินนะครับ เพราะฉะนั้น ส่วนมากก็สิบ่ใคร่กลดอก เพราะว่าอนุรักษ์ไว้เพื่อลูกเพื่อหลานเฮาได้เบิ่งได้ฮู้นะครับ ที่อนุรักษ์ไว้นะครับ
ศีลห้า หลักปฏิบัติสำคัญของชาวพุทธ พวกเราเริ่มในโรงเรียนค่ะ บุคคลตัวอย่างของหมู่บ้าน ได้แก่ 1. นางณัฐิยา วงศ์คำจันทร์ ปราชญ์ด้านอาชีพ 2. นายสมศิลป์ สังทอง ปราชญ์ด้านบายศรีสู่ขวัญ 3. นางพุทธ ชนะงาม ปราชญ์ด้านสมุนไพร 4. นายบุญทอง พรหมอุ่น ปราชญ์ด้านจักสาน และ 5. นายอ่อนศรี ทุมพัฒน์ ปราชญ์ด้านจักสานค่ะ หมวด 4 กิจกรรมการบูรณาการกิจการคณะสงฆ์และการสร้างเครือข่ายในพื้นที่ การส่งเสริมกิจกรรมของหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลหรือ อปต. ได้แก่ 1. ด้านศีลธรรมวัฒนธรรม 2. ด้านสุขภาพอนามัย 3. ด้านสัมมาชีพ 4. ด้านสันติสุข 5. ด้านศึกษาสงเคราะห์ 6. ด้านสาธารณสงเคราะห์ 7. ด้านกตัญญูกตเวทิตา และ 8. ด้านสามัคคีค่ะ การส่งเสริมการศึกษาและการเรียนรู้ของหมู่บ้าน ชาวบ้านโนนลานได้ร่วมกันพัฒนาและปรับปรุงภูมิทัศน์วัดโนนลานให้เป็นแหล่งเรียนรู้ และได้มีการมอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กด้วยค่ะ การจัดการสิ่งแวดล้อมหรือขยะ ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมการจัดการขยะหมู่บ้าน ได้มีการจัดทำโครงการรณรงค์การคัดแยกขยะรีไซเคิล เพื่อลดปริมาณขยะปัญหา และชาวบ้านโนนลานมีป่าชุมชน ได้มีการดำเนินงานป่าชุมชนให้ประสบผลสำเร็จ จำเป็นต้องวางระบบการบริหารค่ะ และได้มีการปลูกป่า ป่า 3 อย่าง ประโยชน์ 4 อย่างค่ะ ผลิตภัณฑ์ชุมชนหรือโอท็อปที่สร้างรายได้ให้กับหมู่บ้าน ได้แก่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มอิฐบล็อกประสานค่ะ
เอาดาบไปยุ่งเนาะ เขาขนเครื่องไง ก็เนาะ ห้องแล้วนี่ แห้งลูกแห้ง
การจัดสวัสดิการสังคมของหมู่บ้าน ได้จัดกิจกรรมปั่นจักรยานเยี่ยมผู้ป่วย ผู้สูงอายุติดบ้าน ติดเตียง ผู้พิการ และผู้ยากไร้ และโครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งวัด ท่านพระครูบูรพาสุตาภรณ์ เจ้าคณะตำบลเปาะบึงบูรพ์ เจ้าอาวาสวัดโนนลาน จัดทำแปลงปลูกผักเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารค่ะ การเสริมสร้างเครือข่ายในพื้นที่ กิจกรรมพัฒนาโรงเรียน โดยความร่วมมือของผู้นำชุมชน ผู้ปกครอง อสม และจิตอาสาชาวบ้านโนนลาน ได้มีหน่วยงานหลักในการพัฒนาหมู่บ้านจำนวน 16 องค์กรค่ะ ขอถวายการต้อนรับคณะกรรมการตรวจเยี่ยม และติดตามการดำเนินงานโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านศีลห้า อำเภอบึงบูรพ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ